ไฟไม่ลุก แสดงว่ามันอันนี้แล้ว
อ่าตอนนี้ ใช่เราออนไฟมาแล้ว
มันประจุไฟไว้แล้ว
ต่อไปวัดแรงไฟที่ขาเกต
สี่โวลต์
ตรงนี้ โอเคสี่โวลต์นะให้ได้ตรงนี้
ทุกขา
ทุก ขา เผื่อใครสนใจอยากศึกษาเองก็ทำตามนี้
ถ้าไฟเกินแล้วครับ
ไฟเกินก็ให้ไปเช็คได้ต้องมีไดเสียไดรั่วแล้วก็ให้ย้อนกลับไปที่ ไอ ซี ไอ ซีสร้างพันทีนั้น
เช็คเช็คตามปลายปลายปลายทาง
ได้
ปลายทางก่อน ย้อนเข้าไป
ใช่
ขึ้นเนาะ
โอเคออกมาอยู่ทั้งหมด
ขึ้น อ่าไฟปกติ
เดี๋ยวตั้งกล้องมุมกว้าง
ตรงนี้
ให้เตรียมอย่างนี้ทุกชแนลนะเหมือนผู้ที่ศึกษาอยู่ อ่าได้แล้วที่กว้าง
ปกติเท่ากันหมด
ต้องเตรียมแบบนี้แล้วก็ลูบคลื่นก่อนใส่เฟส โอเค ได้หมดอยู่เนาะ ครบทุกอัน ตอนนี้ใช้จับความถี่ให้ดูหน่อย ใน รูปคลื่น
ความถี่ จับเก้าที่เดิม
จากกราฟที่เดิม
โอเค
ถอดสายดึงออกมาเลย
จิ้มเลย
จิ้มเลยขาเกรดเหมือนเดิม
อ่า ตัวนี้เราออโต้แล้วนะ
ออโต้ไว้แล้วจิ้มไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับตัดนี่เข้ามาให้ได้โอเค
เดี๋ยวตกหา โอเค
เราจะเห็นที่ความถี่ที่เราวัดได้ก็ ยี่สิบสอง เค นะ
เท่านี้ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า
อ่ายี่สิบสอง เก้าเก้า
ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า
เราจะออกทุกช่องเหมือนกันหมดอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็ ไปถึงขั้นตอนเอาเฟสมาใส่เลยเพราะเราเตรียมลูกคลื่นเตรียมนี้ก่อน สำหรับ
โอเค
คนที่ถามว่าช็อตแล้วเสียอะไรเสียตรงนั้นเรายังไม่ต้องไปนัดไปดูเราทำตามรูปแบบก่อนว่าแรงไฟต้องไปเลี้ยงไอซีนะลูกคลื่นออกจากไอซีก่อน เราไปได้แล้วค่อยมาตรงเฟสอ่ะดูต่อไป ตอนนี้หลังจากเราใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างล้างก่อนนะ
อะไรใส่เฟสเรียบร้อยแล้วก็
เดี๋ยว
ทำการทำความสะอาดของเรานะเหมือนผู้ช่วยเราล้างเอาอะไรให้เกลี้ยงเฟสก็ใส่ให้ตรง
เดี๋ยวล้างทิ้งก่อน
บัดกีนะพยายามอย่าโบกกีเหมือนเขาสร้างตึกหรือสร้างอะไร มันจะไม่ติด <laughs> เสร็จแล้วแล้วก็ เหมือนตอนนี้ถ้าเราขั้นแรกเราทำความที่มาพร้อมแล้วต่อไปเราก็จะเตรียมแรงไฟออกมาชนิดถอดมาซ่อมภายนอกได้นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำความสะอาดทำอะไรกันนิดนึงเป็นงานละเอียดนะฮะ อ่ะ นี่หลังจากพากสายไฟเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วไฟออกแล้วก็เตรียมใส่ไดนะแล้วก็ค่อยใส่เฟสลงไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู อ่ะตอนนี้หลังจากที่เราใส่เฟสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำชิ้นงานลงในเครื่อง นะครับทำการประกอบกันแล้วก็มาลองเสียงก็เป็นอันเสร็จ ส่งงานได้ อันนี้ก็เป็นการขึ้นชิ้นงานตัว ห้าพัน อีกตัวนะเดี๋ยวเราไปลองเสียงตัว ที่เราเทสกันเมื่อวาน เดินมาดูในบ้านก่อนอ่า อ่าตัวนี้ก็ เสร็จหมดแล้วนะ ลองส่งเสียงเขาปกติหมดแล้วเดี๋ยวไปเทสหนักทีหลังนะ อืม ทีนี้เราก็มาดูอันนี้ต่อ นะ แล้วก็กลับไปเหมือนเดิมพังจากไฟพังก็ไปเตรียมแรงไฟเตรียมลูกคลื่นมาก่อนนะแล้วค่อยไปใส่ฟงใส่เฟสที่หลังแล้วก็ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอันจบตอนนี้